โคโยตี้สาวกระชากรักตอนที่ 14 เด็กเนาะเด็ก เด็กนี่ก็ดีอย่างนะทุกข์ร้อนอะไรไม่นานเห็นคริสซี่แล้วไม่อยากมีลูกเป็นของตัวเองบ้างเหรอ อิริกถามขึ้นแล้วทิ้งศีรษะลงบนตักเธอ อยากสิคะแต่ สีหน้าหนักใจของหญิงสาวทำให้ชายหนุ่มเลิกคิ้วเป็นอะไรจ๊ะ ฉันไม่อยากมีลูกตอนนี้เพราะห่วงจิตใจของคริสตี้นะคะแกเพิ่งรู้ว่าคุณไม่ใช่พ่อเราเพิ่งทำให้แกรู้สึกดีขึ้นมาได้ยังไงเราสองคนก็จะไม่ทิ้งแก แล้วถ้าเกิดเรามีลูกเองฉันกลัวว่าแกจะเสียใจ ขอบคุณมากนะคริสซี่ ชายหนุ่มดึงมือเธอมาแนบแก้ม ที่รักคริสตี้มากขนาดนี้ เราสองคนช่วยทำให้คริสตี้มีทั้งพ่อและแม่ดีไหมคะ เคยขอคริสตี้จากแอนนี่แล้วแต่เขาไม่ยอม โธ่ใครเขาจะมายกลูกให้กันง่ายๆล่ะคะฉันไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นซะหน่อยฉันหมายถึงพ่อกับแม่ของคริสตี้แบล็กกับคุณแอนนี่นะคะ เขาสองคนควรจะกลับมาคืนดีกันได้แล้วนะ ก็แอนนี่บอกว่าไม่ได้รักไอ้แบรดจะให้ทำยังไงแล้ว บอกคุณแบรดสู้สิคะ นี่ อีริกกระเด้งตัวลุกหน้าตูม เธอจะให้ฉันไปคุยกับไอ้เพื่อนทรยศที่แย่งแฟนเพื่อนได้ลงคออย่างนั้นเหรอ ทำไมคะหรือว่าคุณยังคิดอะไรกับเธออยู่ ศิรพิษหน้าบึ้งขึ้นมาบ้างบ้านะเรื่องฉันกับแอนนี่มันผ่านมาตั้งนานแล้วไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมได้อีกฉันก็แค่ไม่อยากจะช่วยให้ไอ้แบรด มันสมหวังชีวิตมันหัวใจมันความรักมันให้มันดิ้นรนเอาเองมั่ง งั้นฉันจะยังไม่แต่งงานกับคุณจนกว่าเขาสองคนจะคืนดีกัน เฮ้ย มันเกี่ยวอะไรกันน่ะ อีริกโวยวายแต่หญิงสาวกอดอกมองหน้านิ่ง ไม่รู้ละค่ะถ้าคุณไม่ตกลงฉันก็ไม่แต่ง เฮ้ยเธอนี่มัน นะ หญิงสาวขยับมาชิด เอียงศีรษะมาบนท่อนแขนเขาแล้วช้อนสายตาขึ้นมามอง นะคะ ฉันสงสารคุณแบรดสงสารคริสตี้ด้วยฉันอยากให้แกมีพ่อดีๆอย่างคุณแบรด จะไม่ยอมช่วยก็ตรงที่เธอชมไอ้หมอนั่นให้ฉันได้ยิน ก็จริงนี่คะคุณแบรดเป็นผู้ชายอบอุ่นจะตายไปคริสซี่กับเขาเองก็เข้ากันได้ดีเพียงแต่ว่าเขาสองคนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นพ่อลูกกันฉันเห็นภาพเขาสองคนหยอกล้อกันที่ไรน้ำตาซึมทุกที ผู้หญิงก็เป็นซะแบบนี้ นะคะอีริก หญิงสาวมองออน ฉันสัญญาว่าถ้าเขาสองคนคืนดีกันแล้วก็ฉันก็จะมีลูกให้คุณหลายๆคน นะคะ ศิรพิษอ้อนสุดฤทธิ์ชายหนุ่มจึงจำต้องพยักหน้าอย่างเสียไม่ได้ ก็ได้แต่อย่าลืมสัญญาด้วย จัดให้ครึ่งทีมฟุตบอลเลยล่ะค่ะ หญิงสาวบอกยิ้มยิ้มอีริกจึงขยับมาใกล้หญิงสาวเอนตัวหนีเมื่อเห็นสายตาวาววับจากเขาชายหนุ่มกักตัวเธอไว้ในวงแขนยิ้มเจ้าเล่ห์ แต่ก่อนที่จะมีลูกหลายๆคนได้มันต้องทำอย่างอื่นก่อนนี่ใช่ไหม ไม่พูดเปล่าแต่ชายหนุ่มทำท่าจะจูบหญิงสาวจึงยกมือมากันปากเขาเอาไว้ ได้แต่ต้องไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ ไม่รู้ล่ะถ้าเธอไม่โอเคฉันก็ไม่โอเค อีริกตวัดจูบมาบนปลายจมูกเธอไปหนึ่งทีมือไม้เริ่มยุ่มย่ามจนหญิงสาวต้องเหลียวหน้ามองหลัง เดี๋ยวมีคนเห็น งั้นก็ไปที่อื่น อีริกช้อนตัวเมียรักมาอุ้มแล้วเดินดุ่มขึ้นบันไดไปทันทีคริสซี่วิ่งมาเจอพอดีแต่อีริกพาตัวศิรพิษหายเข้าห้องไปซะก่อน ทำไมคุณพ่อต้องอุ้มแม่พิซซี่ด้วยล่ะคะคุณย่า มาดามลอร่าไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรแต่เด็กหญิงก็เป็นฝ่ายตอบเอง สงสัยพี่พิซซี่จะไม่สบายตอนหนูไม่สบายพ่อก็เคยอุ้มหนูไปนอนแบบนี้ จ้ะใช่เลยจ้ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอขึ้นไปดูแม่พิซซี่ก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เด็กหญิงบอกเสร็จก็วิ่งออกไปมาดามลอล่าร้องเรียกแต่ไม่ทันคริสซี่เดี๋ยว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  อีริกพออกพอใจที่ศิรพิษจูบตอบเขาด้วยความอ่อนหวานผสมร้อนแรงจนเขาแทบไม่อยากลุกไปถอดเสื้อผ้าให้เสียเวลา หญิงสาวอ่อนระทวยบนเตียงแรงเล้าลมจากเขาทำให้เธอไม่มีเรี่ยวแรงใดจะต่อต้านปากอิ่มบวมเจอเมื่อตอนเขาถอนปากออกเพื่อไปถอดเสื้อผ้า คราวนี้จะเอาให้ท้องเลยที่รัก ชายหนุ่มถอดเสื้อยืดที่สวมอยู่ออกแล้วโยนออกไปหญิงสาวตาปรือมองเขาด้วยสายตาเชิญชวนอย่างไม่ตั้งใจเขาขยับเท้ามาหา แต่ไม่ทันได้ขึ้นเตียงไปด้วยเสียงเคาะห้องก็ดังพร้อมเสียงเรียก พ่อคะแม่พีซี่ไม่สบายเป็นอะไรมากไหมคะ ศิรพิษตกใจรีบกระเด้งตัวลุกจัดเสื้อผ้าทรงผมไม่เข้าที่แล้วลุกออกจากเตียงจะเดินไปเปิดแต่อีริกตวัดแขนเธอไว้แล้วส่ายหน้า ไม่ได้นะที่รักโธ่จะทรมานเจ้าน้องชายฉันได้ลงคอเลยเหรอ คุณไม่ได้ยินเสียงเรียกของคริสตี้หรือคะไปเปิดก่อน หญิงสาวบอกแล้วหยิบเสื้อผ้าขึ้นมาจากพื้นส่งให้เขา สวมเร็วๆ แต่ว่า คราวนี้ฉันไม่ยอมตามใจคุณแล้วนะคะ หญิงสาวมองดุ อีริกจึงจำต้องเดินหน้าตูมไปเปิดประตูให้ลูกสาวที่ยืนมองตาแป๋ว อีริกจึงจำต้องเดินหน้าตูมไปเปิดประตูให้ลูกสาวที่ยืนมองตาแป๋ว แม่พิซซี่เป็นยังไงบ้างคะไข้ขึ้นหรือเปล่า เปล่านี่จ๊ะใครบอกหนูว่าฉันเป็นไข้ ไม่มีใครบอกแล้วค่ะแต่หนูเห็นพ่ออุ้มแม่พิซซี่ขึ้นมาเหมือนตอนที่หนูไม่สบาย ศิรพิษหน้าแดงคนเป็นพ่อเลยได้ทีคุกเข่าลงข้างตัวเด็กหญิง แม่พิซซี่ไม่สบายพ่อต้องดูแลเธอหนูไปหาย่าก่อนนะ แต่หนูอยากช่วยนี่คะ พ่อดูแลเองได้รับรองว่าแม่พิซซี่ของหนูหายดีแน่ตกลงไหม เด็กหญิงทำหน้าลังเลแต่ในที่สุดก็พยักหน้า ก็ได้ค่ะอย่างนั้นหายไวๆนะคะแม่พิซซี่ เด็กหญิงบอกศิรพิษอายแสนอายที่ต้องรับสมอ้างเป็นคนป่วยตามที่อีริกบอกกับเด็กหญิง จ้ะ หญิงสาวหอมแก้มคริสตี้ไปหนึ่งทีเด็กหญิงจึงวิ่งปรูดออกไปจากห้องนั้น ทางสว่าง ชายหนุ่มดอลิ้นปิดประตูล็อกกลอนแน่นหนาศิรพิษส่ายหน้าวางนิ้วชี้ตรงปากเขาและเสียงเข้มจริงจัง นี่เป็นเวลาพักของคนป่วยค่ะ ก็พักไปสิไม่ได้ออกแรงทำอะไรซะหน่อยไม่สบายสิยิ่งต้องให้หมอคอยดูแลและ ให้หมอฉีดยาให้ เอริกชะโงกหน้ามากระซิบข้างหูบ้า หมอจะเริ่มรักษาแล้วนะคนไข้ห้ามดื้อห้ามขัดขืน เอริกทำสีหน้าจริงจังวางคนป่วยลงบนเตียงแล้วตามหน้าลงมาเกลือกกลิ้ง เคยขัดคุณได้ด้วยล่ะคะ รู้ตัวก็ดีแล้วจะได้ว่าง่ายๆ ชายหนุ่มบอกเสียงพลาปากร้อนๆเคลื่อนไหวอยู่บนผิวกายนุ่มหอมหญิงสาวเองก็ตอบสนองเขาด้วยความเต็มอกเต็มใจเขาจูบมาเธอจูบตอบแถมมือไม้สเปะสปะยังเป็นฝ่ายเริ่มปลดกระดุมเขาออกก่อนทำให้อีริกแทบจะคลั่ง หญิงสาวดึงเสื้อออกจากตัวเขาส่งสายตาร้อนแรงไปหาอย่างไม่ตั้งใจอีริกลนลานถอดเสื้อผ้าเธอออกตะโบมจูบเรือนร่างหอมกรุ่นอย่างหลงไหลทุกสัมผัสในกันและกันเต็มไปด้วยความร้อนแรงเร่าร้อนไม่นานร่างกายของหญิงสาวก็เกินพร้อมที่จะหล่อรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเขา ชายหนุ่มค่อยๆประสานกายลงมาฝากฝังแนบชิดสนิทแนบตาสองคู่สบกันอยู่ตลอดเวลาใบหน้าของเธอแดงก่ำไม่กล้ามองอย่างจุดนั้นปล่อยให้เขาเคลื่อนไหวกายอยู่บนตัวเธอคำบอกรักมากมายกระซิบข้างหูเป็นถ้อยคำอ่อนหวานจากปากเขาที่เธอไม่เคยนึกเบื่อ ทุกคนที่บ้านตระกูลเพียสกำลังประดับตกแต่งสนามหน้าบ้านเพื่อเตรียมจัดงานวันเกิดให้กับคริสตี้แต่ทั้งพ่อและแม่ตัวจริงของเด็กหญิงกลับยังเงียบฉี่ศิรพิษโทรหาแบลดบอกและคะยั้นคะยอให้เขามางานคืนนี้ให้ได้แต่ชายหนุ่มกลับบอกว่าติดธุระสำคัญอยู่ที่นิวยอร์ก สละเวลามาไม่ได้เลยล่ะคะ ศิรพิษถามด้วยเสียงผิดหวัง งานสำคัญครับ ฝากบอก happy birthday กับคริสตี้ด้วยบอกด้วยว่าวันจันทร์ลุงแบลดจะซื้อตุ๊กตาตัวใหญ่ไปให้แต่วันนี้มาไม่ได้จริงๆแบลดบอกแม้จะเอ็นดูคริสตี้มากเพราะนอกจากจะเป็นลูกสาวของเพื่อนรักแล้วคริสตี้ก็ยังเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่เขารักสุดหัวใจแต่งานที่เขาทำอยู่ก็สำคัญมากกว่าอีกอย่างเขาเองก็ยังไม่พร้อมจะสู้หน้าอีริกในตอนนี้เพราะเรื่องที่ก่อเอาไว้มันเรื่องใหญ่ แต่คริสตี้เขาไม่ได้ต้องการแค่ตุ๊กตาตัวใหญ่หรอกนะคะ นี่คริสซี่ผมเป็นแค่เพื่อนพ่อของคริสตี้นะไม่ใช่พ่อคริสซี่ไม่ได้ต้องการผมมากไปกว่าตุ๊กตาสักตัวหรอก แบรดบอกศิรพิษกรอกตาขึ้นมองเพดาน อีริกที่อยู่ไกลๆบอกเสียงไม่เบานักหวังให้ปลายสายได้ยิน บอกแล้วว่าไอ้แบรดมันโง่ หมายความว่ายังไง แบรดย้อนถามหญิงสาวถอนหายใจยาว ถามจริงๆเถอะค่ะคุณแบรดไม่เฉลียวใจอะไรบ้างเลยเหรอ คุณจะพูดอะไรก็รีบๆพูดมาเถอะผมต้องรีบไปทำงานต่อเร็วเข้า ชายหนุ่มเร่ง คุณเป็นคนบอกเองว่าอีริกทำแต่งานไม่มีเวลาให้คุณแอนนี่ ทำให้ช่วงหนึ่งเขาอยู่กับคุณตลอดเวลาแล้วคุณคิดว่าคริสตี้ควรจะเป็นอะไรกับคุณ ว่าไงนะ แบรดตะคอกเสียงลั่นไม่ทันได้รอคำตอบใดจากหญิงสาวเขาก็วิ่งไปหยิบกุญแจรถแล้วขับออกไปแต่ยังไม่วางโทรศัพท์จึงได้ยินเสียงศิรพิษอยู่ ถ้าคุณไม่มาอีกแล้วก็ฉันจะไม่ยอมให้คริสตี้เรียกคุณว่าพ่อเลยคอยดู นี่เดี๋ยวคุณช่วยอธิบายให้ผมเข้าใจที ไม่พูดแล้วค่ะอยากจะรู้อะไรมากไปกว่านี้ก็ไปถามคุณแอนนี่ดีกว่าและถ้าติดต่อได้ก็บอกเธอให้รีบมาด้วยนะคะวันเกิดคริสตี้ปีนี้ไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่เด็กจะรู้สึกยังไง หญิงสาวบอกแล้วก็วางสายไปแบรดตะโกนผ่านโทรศัพท์เสียงดังโหวกเวก เดี๋ยวเดี๋ยว แบรดโยนโทรศัพท์ไปยังเบาะหลังแต่พักเดียวก็นึกอะไรได้หยิบโทรศัพท์มาโทรหาแอนนี่ตอนนั้นนางแบบสาวเพิ่งเสร็จงานพอดีและกำลังจะรีบกลับแมนฮัตตันเพื่อฉลองวันเกิดกับลูกสาวเธอปิดโทรศัพท์ตลอดการทำงานเพิ่งจะเปิดเมื่อตอนแบรดโทรเข้ามา มีอะไรแบรดฉันรีบ หญิงสาวบอกมือข้างหนึ่งก็หยิบรองเท้ามาสวมหูหนีบโทรศัพท์เอาไว้ความจริงเธอก็ปฏิเสธงานนี้ไปแล้วเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของคริสตี้แต่เพื่อนคนหนึ่งเกิดผ่าตัดไส้ติ่งทำให้เธอต้องมาเดินแบบแทนแต่ก็สัญญากับตัวเองในใจว่าจะต้องมาให้ทันคริสตี้เป็นลูกผมใช่ไหม แอนนี่ชะงักมือที่กำลังสวมรองเท้า เธอตัวชาเหมือนโดนไฟฟ้าแรงสูงช็อต ใครบอก ใครบอกไม่สำคัญมันสำคัญแค่ว่าใช่หรือเปล่า ชายหนุ่มตะคอกตอนนี้หากแอนนี่อยู่ไกลเขาคงบีบคอเธอไปแล้ว ใช่ แค่คำสั้นๆคำเดียวจากแอนนี่ก็ทำให้น้ำตาของชายหนุ่มแล่นมาคลอยังหน่วยตาทั้งคู่ถนนเบื้องหน้าพร่ามัวจนต้องจอดรถ แบรดทำไมเงียบเป็นอะไร แอนนี่ถามด้วยความเป็นห่วงเธอไม่ได้ยินเสียงอะไรนอกจากเสียงคนหายใจดังคล้ายหายใจไม่ออกจึงถามย้ำ แบรดยังอยู่ในสายหรือเปล่า คุณใจร้ายมาก ชายหนุ่มหลุดเสียงสะอื้นออกมาให้เธอได้ยินเขารู้ว่าผู้ชายไม่ควรแสดงความอ่อนแอออกมาให้ใครได้เห็นโดยเฉพาะกับผู้หญิงแต่ครั้งนี้มันสุดจะทนแล้วจริงๆ แบรดคือฉัน คุณทำได้ลงคอได้ยังไงให้ผมกับลูกพรากจากกันมา5 ปีใจคอคุณทำได้ยังไงตอนที่คุณเห็นผมอุ้มคริสตี้ผมหอมเขาผมซื้อของมาฝากเขาและเขาเรียกผมว่าลุงแทนพ่อคุณไม่รู้สึกละอายใจบ้างเลยเหรอแอนนี่ ชายหนุ่มย้อนถามด้วยความเจ็บปวดแอนนี่เองก็น้ำตาไหล ขอโทษ ที่ผ่านมาผมรู้ดีว่าคุณไม่รักผมแต่ไม่คิดว่าคุณจะทำร้ายผมได้ขนาดนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะแบรดฉันก็แค่รักอีริกมากอยากกลับไปหาเขาอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นกับเขามันก็เท่านั้นเอง ผมมันคงเป็นแค่หมาตัวหนึ่งที่คุณเรียกมาคลายเหงาเวลาน้อยใจอีริกงั้นสิ อย่าประชดได้ไหมฉันจะรีบไปงานวันเกิดลูกถ้าอยากไปก็รีบๆมาเข้า แอนนี่ตัดบทเพราะมองนาฬิกาข้อมือแล้วกลัวจะไม่ทันแบรดเหมือนได้สติเขาเองก็รีบบึ่งรถมาเช่นเดียวกัน เสียงเพลงวันเกิดดังขึ้นมาจากมาดามลอล่าเป็นคนแรกจากนั้นทุกคนจึงร้องเพลงต่อจนจบ หนูน้อยคริสตี้เองแม้จะยิ้มแย้มแต่พยายามเมียงมองไปทางหน้าบ้านตลอดเวลาแอบหวังว่าแม่จะมาทันตามที่ให้สัญญาเอาไว้เมื่อเช้านี้ว่าจะมาทันแน่ๆพร้อมตุ๊กตาบาร์บี้ที่อยากได้ Happy birthday to you เสียงเพลงสุดท้ายจบลงพร้อมๆกับรถแท็กซี่คันหนึ่งแล่นมาจอดแอนนี่ลงจากรถด้วยอาการกระหืดกระหอบไม่ถึงนาทีรถของแบรดก็มาจอดเทียบตัวเขาเองก็วิ่งเข้ามาในงานหน้าตั้งเช่นกัน สุขสันต์วันเกิดลูกรัก สุขสันต์วันเกิดคริสซี่ แอนนี่กับแบรดบอกขึ้นพร้อมๆกัน เด็กหญิงฉีกยิ้มกว้างโผล่เข้ากอดรัดแม่ไว้แน่นแอนนี่ก้มลงหอมแก้มลูกสาวไปหนึ่งที แม่ขอโทษที่มาช้าจ้ะ ศิรพิษมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกตื้นตันใจท่ามกลางวงล้อมของคนนอกสามพ่อแม่ลูกยืนอยู่ตรงกลาง แม้ว่าแบลดจะยืนด้วยสีหน้าอิหลักอิเหลือเพราะไม่รู้จะเริ่มพูดกับลูกยังไงดีแต่เธอก็เห็นว่าประกายตาของเขาฉายแววมีความสุข เธอดึงมืออีริกมาบีบแน่นเขาเองก็รู้สึกดีไม่ต่างไปจากเธอ ขอบคุณนะคะลุงแบด เด็กหญิงบอกแบดจึงคุกเข่าลงหอมแก้มเธอบ้าง พ่อ เขาอึกอักมองหน้าแอนนี่นางแบบสาวถอนหายใจก่อนก้มลงบอกลูกอีหน แม่มีของขวัญพิเศษมาให้ด้วยนะ ตุ๊กตาบาร์บี้ล่ะคะแม่ ดีกว่านั้นอีกว้าว เด็กหญิงตาวาววับแอนนี่จึงดึงตัวแบรดให้ยืนขึ้น นี่ไงจ๊ะของขวัญของแม่ แบรดหัวใจพองโตแอนนี่พูดแบบนี้แสดงว่าเธอยอมให้เขาเป็นพ่อของคริสซี่แล้ว แอนนี่นี่คุณ แม่ละก็ให้ลุงแบรดเป็นของขวัญหนูไม่เอาหรอกไม่เห็นจะอยากได้เลย เด็กหญิงทำปากยื่นงอนๆแม่ลืมของขวัญหนูใช่ไหมล่ะคะลุงแบรดก็เหมือนกันสัญญาว่าจะเอาตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆมาให้ก็มามือเปล่า หนูอยากได้พ่อไม่ใช่เหรอคริสซี่แม่ก็พามาให้แล้วไง แอนนี่อุ้มลูกสาวขึ้นแล้วส่งต่อให้แบรด ลุงแบรดคือพ่อของหนู เด็กหญิงทำตาปริบๆแบรดน้ำตาคลอเอ่อเกลือกกลิ้งใบหน้ามาบนใบหน้าเล็กๆที่เผยอปากค้างอยู่อีริกกับทุกคนมองตามยิ้มยิ้มศิรพิษถึงกับเช็ดน้ำตาปอยๆด้วยความซาบซึ้งใจหลายวันมานี้อารมณ์เธอมันอ่อนไหวมากเห็นอะไรก็อยากร้องไห้ไปหมด ลุงแบรดคือพ่อของหนู ให้โอกาสพ่อนะคริสตี้ พ่อสัญญาว่าจะดูแลหนูให้ดีที่สุด เท่าที่พ่อคนหนึ่งจะให้หนูได้ เวลา5 ปีที่เราเสียไป พ่อจะใช้มันคุ้มนะลูกนะ แบรดวางเด็กหญิงลงแล้วหันมามองแอนนี่ ให้ผมได้ดูแลคริสตี้บ้างนะ ผมสัญญาว่าจะไม่ยุ่งเรื่องของคุณอีก นางแบบสาวหน้าตึงกอดอกมองเขานิ่งๆ ดึงคริสตี้มาหาตัวเองแล้วชักสีหน้าเข้าใส่ ถ้าจะเอาไปแต่ลูกฉันไม่ยกให้ แต่คริสตี้เป็นลูกผมนะแอนนี่ ถ้าจะเอาไปก็ต้องเอาทั้งแม่ทั้งลูก ตกลงไหม ถ้าไม่ตกลงก็ออกไปเลย นางแบบสาวทำหน้าฉุนเฉียว อดหวั่นใจนิดๆไม่ได้ว่าเขายังรักเธอเหมือนเดิมหรือเปล่า จะว่าไปแบรดก็ไม่ได้ตามตื้อเธอเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ตั้งแต่ที่เธอท้องคริสตี้เลยก็ว่าได้ นี่หมายความว่า โอ๊ย เสียงดังโวยวายนั้นดังขึ้นมาจากอีริกที่เดินเข้ามาใกล้เพื่อน แล้วตบไปบนต้นคอเพื่อนรักไปหนึ่งที ผู้หญิงเขาพูดขนาดนี้แล้วเลิกทำอืออืออาอาซื่อบื้อได้ไหมวะไอ้แบรด เห็นแล้วรำคาญตา ตกลงแกจะเอาไหมลูกเมีย ถ้าไม่เอา ฉันจะได้ยุให้แอนนี่แต่งงานกับคนอื่น เอาสิ แบรดฉีกยิ้มกว้างหลังหายงง คริสตี้เองก็ยังงงไม่ต่างกัน สมองน้อยๆของเด็กหญิงอายุ5 ขวบยังอื้ออึงอยู่ อยู่ๆแม่ก็มาบอกว่าลุงแบรดเพื่อนของพ่อเป็นพ่อของเธอ แม่คะ เด็กหญิงกระตุกชายเสื้อของแอนนี่ ทุกคนจึงหันมาให้ความสนใจกับคริสตี้ ตกลงว่าลุงแบรดเป็นพ่อหนูจริงๆเหรอคะ เรียกพ่อสิคะคริสตี้ ศิรพิษขยับมาหา จับมือเล็กๆนั้นไว้ในอุ้งมือใหญ่และแสนอบอุ่นของพ่อแท้ๆ แบรดจึงดึงร่างเล็กนั้นมากอด เรียกพ่อสักครั้งนะคริสตี้ ทุกคนมองลุ้นเมื่อเด็กหญิงดิ้นคลุกคลักเพื่อจะออกจากอ้อมกอดของบิดา แบรดมองลูกสาวด้วยสายตามีความหวัง พ่อ น้ำตาลูกผู้ชายของแบรดหลั่งออกมาอย่างช่วยไม่ได้ เขาโผล่เข้าหาร่างเล็กนั้นอีกครั้ง อุ้มตัวคริสตี้แล้วหมุนไปรอบๆด้วยความดีใจ ชัยโย วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุดในโลกเลย ทุกคนหัวเราะกันด้วยสีหน้าชื่นมื่น อีริกจึงได้โอกาสพาว่าที่เจ้าสาวหลบเร้นออกมาคุยกระหนุงกระหนิงกันสองคน อีริก เราออกมานอกงานแบบนี้ไม่น่าเกลียดหรอคะ ใครจะสนใจเราไม่เห็นเหรอว่าโดนแอนนี่กับแบรดแย่งซีนไปหมดแล้ว แต่ฉันยังอยากดูพวกเขาต่อนี่คะกำลังซึ้งอยู่เลย พาฉันออกมาทำไมก็ไม่รู้ หญิงสาวทำหน้ายุ่ง อยากจะรู้ว่าสามคนนั้นปรับความเข้าใจกันไปถึงไหนแล้ว ไม่เห็นมีอะไรน่าดูเลยสู้เรื่องของเราก็ไม่ได้ เรื่องของเราไม่เห็นจะมีอะไรน่าตื่นเต้นนี่คะ ศิรพิษจิ้มนิ้วไปบนหน้าอกแกร่ง นอกจากคาสโนวาตัวพ่ออย่างคุณ ยอมซีโรราบต่อผู้หญิงไทยตัวเล็กๆอย่างฉัน ใครบอกเรื่องของเรามีอะไรน่าตื่นเต้นกว่าเยอะ เรื่องที่ฉันหลอกคุณให้กลายเป็นเจ้าหนี้จำเป็นของฉันนั่นเหรอคะ เธอหัวเราะขึ้น อีริกเลิกคิ้วเมื่อหญิงสาวมองมายิ้มยิ้ม นี่เธอจำเรื่องของเราได้แล้วเหรอ เมื่อคืนฉันปวดหัวมาก ตอนที่ลุกออกมากินยา ยายังไม่ทันเข้าปากเลย ภาพมากมายในหัวก็เต็มไปหมด พอฉันมานั่งทบทวนเองในห้องก็ประติดประต่อเรื่องราวได้ทั้งหมด ภาพคุณในความทรงจำฉันมันชัดเจนขึ้นทุกวัน ขอบคุณนะคะอีริกที่รักฉัน เธอน่ารักออกขนาดนี้ใครไม่รักก็บ้าเต็มที ปากหวานแบบนี้มาแบบมีจุดประสงค์แน่เลย ใช่ไหมคะ หญิงสาวถามอย่างรู้ทัน แล้วล้มตัวลงนอนเหยียดยาวบนโต๊ะสนาม หนุนผ้าศีรษะไปบนตักเขา มองพระจันทร์เต็มดวงตรงหน้า วันนี้พระจันทร์สวยจังเลยนะคะอีริก เขาว่ากันว่าของสวยๆงามๆมักจะมาพร้อมข่าวดี ข่าวดีอะไร มีอะไรที่ดีกว่าการที่เธอจำได้ว่าเราสองคนรักกันมากแค่ไหนล่ะพิซซี่ หญิงสาววางมือทาบมาบนท้องตัวเอง กระนั้นอีริกก็ยังไม่รู้ว่าศิรพิษกำลังสื่ออะไร คุณว่าถ้าเราสองคนมีลูก ลูกจะเหมือนใครคะ ให้มีก่อนเธอแล้วค่อยมาถาม อีริกหัวเราะขึ้น ก้มหน้าลงมา เพื่อแตะปลายจมูกเข้ากับจมูกเธอ ขึ้นห้องกันเถอะ เอ๊ะ ทำเวลาไง ตอนนี้แบล็กกับแอนนี่นำเราไปหนึ่งแล้วนะ เราจะยอมแพ้พวกนั้นไม่ได้เด็ดขาด ไม่จำเป็นหรอกค่ะ หญิงสาวบอกยิ้มยิ้ม อีริกชะงัก รีตามองเธอ หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าตอนนี้เราเสมอกับพวกเขาแล้วไงคะ เฮ้ย อีริกดันตัวเธอให้ลุกขึ้นนั่ง หันไหล่เธอให้มาเผชิญหน้า และล่ำละลักถามด้วยความตื่นเต้น นี่พูดจริงหรือว่าอำเล่น เรื่องแบบนี้ใครเขาอำล่ะคะ ชัยโย อีริกตะโกนก้อง เรียกความสนใจจากคนในงานบ้าง แล้วตัวเขาก็วิ่งเข้ามาในงาน คว้าไมโครโฟนที่นักร้องสาวคนหนึ่งกำลังจะครวญเพลงให้เข้ากับเปียโน แล้วประกาศดังๆ ผมมีข่าวดียิ่งกว่าของไอ้แบลดมาบอก เขาหยุดเพื่อหายใจเพราะความตื่นเต้น ทำให้เสียงหอบปนออกมากับเสียงพูดผ่านไมโครโฟน ก็จบลงไปแล้วนะคะ ตอนหน้าเป็นตอนอวสานนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ